สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ครับเราก็กลับมาพบเจอพูดคุยกันครับ วันนี้ผมก็ นำพระขุนแผน ขี่โหงพรายครับ หลวงพ่อกวยนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ ดูกันครับ ซึ่งถือว่าเป็นพระเครื่องยอดนิยมแล้วก็หายากมากๆครับ แล้วก็มี ประสบการณ์ด้วย เป็นยุคต้นประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้า ผสมเถ้ากระดูกผีครับ แล้วก็มีทรายเสก และก็ผงพุทธคุณของหลวงพ่อกวยท่านด้วยนะครับ ที่ท่านทำเองทั้งหมดเลย พระขุนแผนนะครับ พิมพ์ขี่โหงพรายนะครับ แล้วก็อุ้มกุมารเนี่ย มีทั้งที่ท่านทำเอง แล้วก็สั่งจากโรงงานนำมาปลุกเสกครับผม แล้วก็พระที่ท่านเนี่ยมีการแกะบล็อกนะครับ ทำเองเนี่ยจะเป็นยุคประมาณ สองพันห้าร้อย ก่อนปี สองพันห้าร้อย เนี่ยจะพบว่าเป็นขุนแผนที่ หลวงปู่กวยนะครับ มีการล้อพิมพ์ กุบ้านกลาง มีทั้งหน้าเดียวครับ แล้วก็สองหน้าแต่ ไม่ว่าท่านจะทำเองหรือว่า สั่งโรงงานทำแล้วนำมาปลุกเสกเนี่ย ถ้าผ่าน หลวงพ่อกวยแล้วต้องบอกเลยว่าถือว่าดีทั้งนั้นครับ เป็นที่ต้องการของลูกศิษย์ลูกหาทั้งหมด เพราะว่าเราบูชาพุทธคุณต้องบอกเลยว่าถ้าเราจะ สะสมหรือบูชา พระเครื่องของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ ต้องเราพวกเราเนี่ยจะเน้นเรื่องของพุทธคุณเป็นหลัก นะครับ เพราะว่าผ่านการปลุกเสกของหลวงพ่อแล้ว พระขุนแผนขี่โหงพรายอุ้มกุมารนะครับ จึงเป็นพิมพ์ที่มีเอกลักษณ์เนี่ย ที่สวยงามโดดเด่น ของหลวงพ่อเองนะครับ ด้วยเขาเรียกว่าบริเวณหน้าอก พระเนี่ยที่อุ้มกุมารทองเนี่ยจะเป็นทรงเหลี่ยม นะครับ ออกตันๆนิดหนึ่งเท่าที่เรามีการพบพระหงขุนแผนขี่โหงพรายนะครับ กุมาร ที่หลวงพ่อกวยสร้างเองนะครับ คือจะเป็นเนื้อดิน เจ็ดป่าช้า ถือว่าหายากมากๆครับทุกคน และประสบการณ์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ คนที่มีขุนแผน รุ่นนี้อยู่นะครับ ทุกคนจะห่วงมาก เพราะถือว่าเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์ แล้วก็ อธิษฐานอะไรก็ได้ตามนั้นครับ แล้วก็ ยังมีดินที่ว่าดินพิเศษนะครับ ดินพิเศษของหลวงพ่อก็คือพวก แร่แล้วก็ทรายเสก ส่วนเนื้อผงน้ำมันเนี่ยจะมีทั้งที่จะสั่งทำนะครับ ก็มีหรือที่หลวงพ่อกวยทำก็มีนะครับ เป็นเนื้อผงอิทธิเจ ซึ่งหายากเหมือนกัน พระเครื่องเนื้อดินท่านจะนำดินศักดิ์สิทธิ์เนี่ยในสระน้ำข้างกุฏิของท่านเนี่ยมาผสมด้วยทุกครั้งนะครับ แล้วก็ทรายเสกอย่างที่ผมบอกไปครับ ถือว่าพระเนื้อดินแทบจะทุกพิมพ์เนี่ยจะต้องมีทรายเสก ซึ่งถือว่าเป็นทรายอันศักดิ์สิทธิ์เลยของหลวงพ่อกวยท่านนะครับ โดยหลวงพ่อกวยท่านนะครับ จะเน้นไปในเรื่องของเมตตามหานิยมครับ แล้วก็สามารถปลุกเรียกบอกเหตุให้เรารู้ตัวได้ ซึ่งหลวงพ่อกวยนะครับ ท่านจะเสกอะไรเนี่ย ก็จะให้เป็นตัวทำตามวิชาเลยนะครับ อย่างเช่นสามารถอธิษฐานบอกกล่าวได้ เสกสิงห์ก็ให้เป็นสิงห์ เสกกุมารทองก็ให้เป็นกุมารทอง แล้วท่านก็จะเขาเรียกว่าเรียกอาการนะครับ สามสิบสอง เรียกจิตเรียกผู้ใส่เข้าไป พระขุนแผนของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินเนื้อผงนะครับ ท่านมักจะใช้ผงผีเถ้าอังคาร หรือผงขี้เถ้านะครับ อย่างน้อยก็ใช้ดินเขาเรียกว่าเจ็ดป่าช้า เจ็ดโป่ง เจ็ดป่า เจ็ดท่า เจ็ดนาย อย่างที่ผมเคยทำคลิปแรกๆนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นดินอาถรรพ์ครับ ที่มีพูดมีพาย มีดวงจิตวิญญาณอยู่ สามารถเรียกรูปเรียกนามสูตรนะครับ คนที่เล่นพระขุนแผนเนี่ยนะครับ มักจะส่อหาพระขุนแผนของหลวงพ่อกวยครับ เพราะว่ามีประสบการณ์มีที่กล่าวขานกัน และพุทธคุณนี่นะครับ ก็คือปากต่อปากเลยก็ว่าได้ เพราะหนึ่งท่านจะเน้นเรื่องการเสกเมตตามหานิยมนะครับ อย่างเรียกว่านิทานวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน หรือที่เราดูหนังกันนะครับ ถ้าเป็นขุนแผนก็ต้องเน้นเรื่องเมตตามหานิยมครับ เน้นหน้าที่การงาน เน้นเรื่องการค้าการขายนะครับ คนส่วนใหญ่จะชอบกุมารทองของหลวงพ่อกวย เพราะว่ากุมารทองของท่านเนี่ยจะเก่งมีฤทธิ์มีเดชมากครับ แล้วก็พระขุนแผนพายกุมารที่หลวงพ่อกวยท่านสร้างเองนะครับ ก็เหมือนกันเป็นที่กล่าวขานของคนที่ได้บูชาไป ต้องบอกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนก่อนนะครับ เพราะว่าจากการที่มีการบันทึกเอาไว้นะครับ ในข้อมูลทางเน็ตเนี่ย เขาบอกว่าหลวงพ่อกวยนะครับ ท่านเนี่ยสำเร็จหัวใจและมนต์ขุนแผนนะครับ ท่านจะมีความชำนาญตรงนี้มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยขุนแผนของท่านเนี่ยจะมีหลายพิมพ์นะครับ บางทีถ้า มีการเรียกขุนแผนบ้างพระหรือหลุดปากพระขุนแผนบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะมีพี่ท่านหนึ่งก็บอกว่าจริงๆขุนแผนเนี่ยไม่ได้เป็นพระนะครับ บางคนก็เรียกพระขุนแผน บางคนก็เรียกขุนแผน ผมก็จะพยายามตัดคำว่าพระออกไปนะครับ ก็มีหลายพิมพ์ครับ อย่างเช่นพิมพ์ ขุนแผนชมตลาดนะครับ ขุนแผนพายคู่ ขุนแผนทรงพล ขุนแผนปลุกกุมาร ขุนแผนขี่โหงพรายที่กำลังทำคลิปตรงนี้ให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ แล้วก็ขุนแผนขี่ไก่ และอีกหลายทรงพิมพ์นะครับ ที่หลวงพ่อกวยท่านได้มีการแกะพิมพ์ขึ้นเองนะครับ ถอดพิมพ์จากพระขุนแผนของ สำนักอื่นๆนะครับ หรือจากพระสนาม ที่เวลาลูกศิษย์ลูกหามีการนำมาให้หลวงพ่อท่าน ดูนะครับ ท่านชอบท่านก็จะมีการเขาเรียกว่าแกะพิมพ์เอาไว้ อย่างพระสนามนะครับ พระสนามเนี่ยก็คือเวลาที่เราไปเดินตามสนามพระนะครับ เราก็จะพบเจอขุนแผนหลายรูปแบบเลย อย่างเช่นขุนแผนพิมพ์ขี่ไก่นะครับ พิมพ์นี้นะครับเป็น พระที่เขาสร้างกันขึ้นมานะครับ เรียกว่าปลอมเลยก็ว่าได้ แล้วก็นำไป ฝังไว้ที่เขาชนไก่ อันนี้ตามที่เขามีการลงบันทึกไว้นะครับ แล้วก็แต่งเรื่องว่าเป็นพระกุเขาชนไก่ แล้วก็มีการนำออกมาให้เช่าบูชากัน ตามประวัตินะครับ ก็มีลูกศิษย์ของท่านเนี่ยก็ได้นำ ขุนแผนพิมพ์เนี่ยนะครับ พิมพ์ขี่ไก่เนี่ยมาให้ถวายหลวงพ่อกวยท่านนะครับ แล้วก็ท่านก็พิจารณาดูแล้ว แล้วก็บอกกับลูกศิษย์ว่าไม่มีพุทธคุณอะไรเลย แต่ท่านก็รับพระทั้งหมดเอาไว้นะครับ แล้วท่านก็ปลุกเสก พอท่านปลุกเสกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ท่านก็ได้นำไปแจกจ่ายให้กับ คน ใกล้ชิดหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาบางส่วน แล้วก็เป็นพระขุนแผนขี่ไก่ชุดแรกนะครับ ที่ หลวงพ่อปลุกเสก แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยว่า ไม่สามารถแยกแยะได้เลยว่า เป็นพระขุนแผนขี่ไก่ที่หลวงพ่อท่านสร้างกับพระพระขุนแผนพิมพ์ขี่ไก่ที่มาจากสนามนะครับ แล้วก็ในส่วนของขุนแผนพิมพ์โหงพรายนะครับ อุ้มกุมารเนี่ยก็เหมือนกัน มีความเป็นมาคล้ายคลึงกับ พิมพ์ขี่ไก่ ซึ่งภายหลังหลวงพ่อกวยท่านก็ได้นำมาถอดพิมพ์นะครับ แล้วก็สร้างด้วย เนื้อพระของท่านเองนะครับ ก็คือดินแล้วก็ผงต่างๆ ซึ่งพระขุนแผนพิมพ์ โหงพรายนะครับ ก็จะมีรูปกุมารทอง แล้วก็มีโหงพรายอยู่ในอยู่ในองค์นะครับ แล้วก็ จากที่มีการบันทึกเอาไว้เรื่องของ ขุนแผนพิมพ์หงพายอุ้มกุมารนะครับ ขออนุญาตเอ่ยถึงหลวงพ่อจรูญวัดเฉลิมอาจนะครับ ท่านสามารถ สัมผัสจิตของหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วก็ได้รู้เรื่องราวของหลวงพ่อกวยครับว่า เหมือนกับได้พูดคุยกันแหละนะครับ ว่าตามที่เขาลงบันทึกเอาไว้ เรื่องแปลกอัศจรรย์มากนะครับ ก็คือหลวงพ่อจรูญเนี่ยได้มีการเล่าให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้รับทราบนะครับว่าพระขุนแผน ที่มีรูปกุมาร แล้วก็รูปโหงพรายนะครับ อยู่ด้วยกันเนี่ยหลวงพ่อกวยนะครับ ท่านก็จะปลุกเสกรูปกุมารเนี่ยนะครับ แยกกับพระพุทธก็คือขุนแผน แล้วก็แยกกับโหงพรายนะครับ โดยกุมารทองเนี่ยท่านก็จะเสกจนเขาเรียกว่ามีตัวมีตนเป็นกุมารทอง ส่วนโหงพรายนะครับ ท่านก็จะเสกขึ้นมาเป็นตัวโหงพรายนะครับ ด้วยเช่นกัน ไม่ใช่ว่าเป็นการนำรูปไปอยู่ในองค์ นะครับ ให้เห็นเป็นหนึ่งโหงพรายหรือว่ากุมารทองแล้วก็ขุนแผน แล้วแล้วก็คิดว่าก็คง พุทธคุณแค่นั้น แต่จริงๆแล้วสำหรับหลวงพ่อกวยนะครับ ท่านก็จะปลุกเสกอย่างที่ผมเคยบอกเลยว่า ท่านก็จะปลุกเขาบอกว่าขุนแผนโหงพรายนะครับ อุ้มกุมารเนี่ย หลวงพ่อกวยท่านจะปลุกเสกสามอย่างด้วยกันนะครับสามอย่างด้วยกัน เรียกทั้งเขาท่านสำเร็จหัวใจขุนแผน ท่านก็จะเรียกทั้งขุนแผน เรียกทั้งโหงพราย แล้วก็เรียกทั้งกุมารทอง เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าได้บูชาขุนแผนโหงพรายอุ้มกุมารนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆ เพราะมีสาม สิ่งในนั้นที่จะ ปกป้องดูแลเรานะครับ บอกเหตุการณ์ร้ายได้นะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของการนิมิตฝันขึ้นมานะครับ หรือว่าทำให้เราแคล้วคลาดจาก อันตรายได้นะครับ หนักก็กลายเป็นเบา การ ปลุก นะครับโหงพรายเนี่ยหลวงพ่อกวยท่านจะทำเป็นเหมือนกับเป็นการปลุกหุ่นพยนต์นะครับ เพื่อที่จะ ให้เขาเรียกว่าเรียกอาการให้ครบ เพื่อที่จะรับทราบนะครับ ในการที่จะ ใครที่บูชาไปนะครับ ก็จะได้ปกป้องดูแล ท่านก็จะประจุธาตุให้เป็นตัว โหงพรายนะครับ แล้วก็กุมารทองด้วย ทีนี้หลวงพ่อจรูญท่านก็กล่าวไว้ว่านะครับ หากปลุกเรียก หรือเราต้องการจะ เขาเรียกว่าเส้นเขาแบบนี้ครับ เวลากินอาหารก็ให้เรียกเขากินด้วยนะครับ กับเราเหมือนกับเขามีตัวตนครับ ก็ ถ้าเราจะกินเราก็บอกว่าสามารถกินพร้อมเราหรือว่ากินไปก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้เหมือนกัน การปลุกเสกเนี่ย จะเพิ่มขั้นตอนเนี่ยในการปลุกเสกของหลวงพ่อกวยนะครับ มันมีหลายขั้นตอน แต่เขาบอกว่าหลวงพ่อกวยท่านเนี่ย ยินดีที่จะทำครับ แล้วก็ทำอย่างดีเลย เพื่อ อย่างที่หลวงพ่อกวยท่านบอกว่า พระทุกองค์ของท่านเนี่ยมีเจ้าของ แล้วท่านเนี่ย สมัยก่อนที่ท่านเป็นพระหนุ่มเนี่ยท่าน ร่ำเรียนวิชามามากครับ แล้วท่านออกธุดงค์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะมีการเก็บวัตถุมงคลต่างๆสะสมเอาไว้นะครับ แล้วก็ร่ำเรียนคาถาอาคมทั้งจากฆราวาสที่มีวิชาคาถาอาคมนะครับ ทั้งจาก พระต่างๆที่อยู่ตาม ธุดงค์ตามป่าหรือตามวัดตามเขาพวกนี้นะครับ ท่านก็จะร่ำเรียนวิชามา หลังจากนั้นท่านกลับมาที่วัดท่านก็จะนำมาจัดสร้างวัตถุมงคล นะครับ ท่านก็จะมามีการเปลี่ยนบ้าง บางที บางคนเขาไปอ่าอย่างเวลาเรียนมาเนี่ย ทางเขมรเนี่ยมันก็จะเป็นสายดำนะครับ ท่านก็จะมาทำให้มันเป็นเขาเรียกว่า เป็นในทางที่ดีอะครับ ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายคนอื่น แต่พุทธคุณ ถือว่า สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลย สำหรับขุนแผนที่ผมนำมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า คือหายาก หายากแล้วก็ถามว่ามีปลอมไหมก็มีนะครับ แล้วก็ อย่างหนึ่งก็คือคนก็ไม่นิยมเล่นด้วย พี่ๆเพื่อนๆลองดูสิครับ คือหนึ่งมีรูปกะโหลก นั่นหมายถึงความน่ากลัว นะครับ และที่ไปที่มาอย่างเช่นมีการผสมเถ้ากระดูกอะไรพวกนี้นะครับ ทุกคนก็รู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ของดี เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็ไม่ค่อยนิยมที่จะ นำไปบูชากันนะครับ แต่จริงๆแล้วคนที่บูชาแล้วเนี่ย และมีประสบการณ์เนี่ย เขาก็มีการมาบอกกล่าวมาบอกเล่าให้ฟังนะครับ คือคือเวลาที่เรานำไปเนี่ย เราไปใช้ในสิ่งที่ ถูกในเรื่องการค้าการขายในเรื่องของเมตตามหานิยมหน้าที่การงาน เราไม่ได้เอาไปใช้ในสิ่งที่มันมันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่หลวงพ่อท่านมีการจัดทำจัดสร้างขึ้นมานะครับปลุกเสกเนี่ยท่านก็อยากให้ ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ หลายคน ที่มีบูชาไป นำไปใช้นำไป บูชาเนี่ย นะครับก็พบเจอแต่สิ่งดีๆค้าขายได้นะครับเรียกลูกค้าหน้าที่การงานผู้ใหญ่ นะครับก็มีการเอ็นดู แล้วก็โหงพรายเนี่ยเวลาที่เราไปในที่ที่ มันมันไม่ดีนะครับ อย่างเช่นทางสามแพร่งหรือทางที่เขามีการตามความเชื่อของคนไทยมีการปล่อยของนะครับ หรือเราไปตามสถานที่ต่างๆที่มีดวงวิญญาณอะไรพวกนี้ อันนี้เป็นความเชื่อทั้งหมดนะครับ นะครับ โหงพรายนี่จะจัดการให้หมดเลย อันนี้จากคนที่เขามีประสบการณ์เขาเล่าให้ฟังนะครับ เขาก็จะเหมือนกับสถานที่ที่ผีดุ นะครับ โหงพรายจะเป็นคนที่ เป็นเป็น เป็นผีที่แบบว่าเข้าไปดูแลเข้าไปอะไรไม่ให้มาทำร้ายเราไม่ให้มาสิ่งไม่ดีเข้าตัวเรานะครับ หรือบางทีเวลาที่เรา นอนหลับไป เรา ก็จะเกิดความฝันว่าครับบางทีก็มาบอกหวยมาบอกอะไรอย่างที่คนเขา มาเล่าให้ฟังก็มีครับ นะครับ อันนี้คือโหงพรายกับกุมาร ก็จะช่วยมาบอกเหตุร้ายมั่ง มาเอาโชคเอาลาภมั่ง ส่วนขุนแผนก็เป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ เอ่อ เอ็นดูผู้ใหญ่เอ็นดูเรานะครับ ถือว่า ก็เป็นอีกหนึ่งพระเครื่องที่หลวงพ่อกวยท่านตั้งใจทำแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่ามวลสารต่างๆ ก็ถือว่าเป็นมวลสารที่ เขาเรียกว่าอาถรรพ์ที่ดีอะครับ แล้วทำให้เรา พบกับสิ่งดีๆนะครับ หรือหรือถ้าเราต้องการอะไรเราก็อธิษฐานบอกนะครับ พระเครื่องทุกอย่างที่หลวงพ่อกวยท่านมีการ จัดสร้างจัดทำนะครับ ทุกอย่างเนี่ยล้วนแต่เป็น พระเครื่องที่ มีพุทธคุณสูงจริงๆครับ แล้วก็ณปัจจุบันเองเนี่ยก็ถือว่าเป็น ที่ต้องการของลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้คนที่มีความ เลื่อมใสศรัทธาในบุญบารมีของหลวงพ่อกวยท่านนะครับ เพื่อที่จะนำมาไว้เป็นสิริมงคลกับบ้าน นะครับ หรือว่านำมาบูชาติดตัวเวลาไปไหนมาไหนนะครับ แล้วก็ลูกหลานของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยต้องเคยผ่านตาบ้างแหละครับ บางคนหลายท่านเนี่ยนะครับ ก็มีการไปเดิน สนามพระนะครับ หรือว่าหลายๆท่านอาจจะมีอยู่เป็นของตกทอดมาจากปู่ย่าตายาย ผมเคยเจอนะครับพระ ขุนแผนรุ่นนี้นะครับ ถามว่าผม ผมจับไหม ผมไม่จับเลย สมัยก่อนผมไม่ไม่รู้จัก ผมไม่จับเลย เพราะผมเห็นแค่กะโหลกเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งไม่ดีแล้ว เป็นสิ่งที่ไม่น่าที่จะเอามาติดตัวหรือเอามาไว้บูชานะครับ เพราะมองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องราวของความอาถรรพ์ แต่จริงๆแล้วครับ พอได้มาศึกษาได้มารู้ที่ไปที่มาแล้วก็ หลวงพ่อที่มีการจัดสร้างจัดทำเนี่ย คือมันมันต้องเก็บอะครับ มันต้องหาเก็บ มันต้องเอามา เพราะถือว่าเป็น ขุนแผนที่มีประสบการณ์ และหายาก ปลอมเยอะ ใครที่มีเขาก็หวง เพราะหลายคนที่เขาบูชาเนี่ย เขาก็มีการ เล่าให้ฟังต่างๆนานานะครับ ว่าได้พบเจอกับอะไร หมายถึงสิ่งที่ดี สิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยผ่านพ้นไปได้นะครับ ทุกแล้วก็ในขุนแผน รุ่นนี้เนี่ยถือว่า หลวงพ่อกวยเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกว่าขั้นตอนการทำเนี่ยมันเยอะ เพราะมันต้องทำถึงสามขั้นตอนในการเรียกขุนแผน เรียกจิตขุนแผน เรียกหงพาย เรียกกุมารทอง แต่หลวงพ่อกวยท่านเป็น พระเกจิที่มีความชำนาญในเรื่องของ คาถาอาคม เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านอยากจะทำวัตถุต่างๆนะครับ พระเครื่องออกมาให้กับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนำไปบูชา แล้ว พระเครื่องของหลวงพ่อเนี่ยทุกรุ่นนะครับ ต้องบอกเลยว่าท่านตั้งใจทำ แล้วท่านจะปลุกเสกเองทั้งหมดนะครับ ไม่เคยทำพิธีแบบว่าต้องนิมนต์หลวงพ่อจาก วัดต่างๆ หลวงปู่จากวัดต่างๆ มาร่วมปลุกเสกนะครับ ปลุกเสกเองมีบทมนต์ของท่านเอง ท่านจะต้องบทมนต์สำคัญอยู่บทหนึ่งที่ท่านจะต้องปลุกเสกลงไปทุกครั้งก็คือ มนต์พระกาฬ พระขุนแผนรุ่นนี้ก็ ใช้มนต์พระกาฬเหมือนกันครับ มนต์นี้ถือว่า ใครคิดไม่ดีใครทำไม่ดีนะครับ แล้วจะทำร้ายลูกศิษย์ของท่านเนี่ย จะแพ้ภัยตัวเองครับ มันจะตีกลับไปหาคนคนนั้นให้ได้รับความเดือดร้อนนะครับ อันนี้ลูกศิษย์หลวงพ่อกวยทราบดี และวิธีการปลุกเสกนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับ ท่านก็จะปลุกเสกตามฤกษ์มงคลก่อนนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไป แล้วก็หลังจากนั้นท่านก็จะตามด้วยฤกษ์โจรฤกษ์บุญพยามารนะครับ หลวงพ่อกวยท่านนะครับ ท่านบอกเลยว่าการปลุกเสกของท่านเนี่ย วัตถุมงคลเนี่ย คนดีก็ใช้ได้ครับ โจรก็ใช้ได้ คนไม่ดีก็ใช้ได้ นะครับ บางคนหลายคนบอกว่าเนี่ยต่ออะไรอ่ะ ถ้าคุณเป็นคนไม่ดีนำไปใช้มันก็ไม่ดี ไม่สามารถใช้ได้ผล แต่สำหรับวัตถุมงคล ทุกอย่างที่เป็นของหลวงพ่อกวยท่านนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนไหน ถ้าคุณ มีความศรัทธาใน หลวงพ่อกวยท่านนะครับ คุณสามารถใช้ได้เลย แล้วการปลุกเสกเนี่ยท่านปลุกเสกตลอดครับ ทั้งเช้า สายบ่ายเย็นหัวค่ำเที่ยงคืน หรือตอนจะใกล้ๆสว่าง ท่านจะปลุกเสกทุกวันครับ ท่านบอกกับลูกศิษย์ว่า คือเราต้องป้องกันต้องป้องกันทุกวันนะครับเพราะว่า คนชะตาขาดเนี่ยมันไม่รู้หรอกครับว่าเป็นช่วงเวลาไหนจันทร์ถึงอาทิตย์ หรือวันไหนอ่อนวันไหนแข็งนะครับท่านจะปลุกเสกให้ครบทุกช่องทาง เวลาที่ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้เนี่ย ก็ถ้ายังไม่ถึงคาดเนี่ยหนักมันก็กลายเป็นเบาครับ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ทุกทางนะครับพระเครื่องของหลวงพ่อกวยท่านบอกต้องบอกเลยนะครับว่า เราไม่ต้องไปดิ้นรนหานะครับว่าจะเอาทางนี้ต้องไปด้านนี้จะคือท่านจะปลุกเสกให้อย่างดีทุกทางครับ แล้วแถมยังมีอย่างรุ่น ของขุนแผนรุ่นนี้จะลง มนต์พระกาแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของ จินดามณีคาถาจินดามณี คาถาในการค้าขายเรียกเงินเรียกทองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูครับ ลองดูเผื่อว่ามีติดอยู่ที่บ้านหรือว่าได้ไปพบไปเจอนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่า พระของหลวงพ่อกวยท่านเนี่ยเป็นที่ต้องการของลูกศิษย์ลูกหาเพราะฉะนั้นเนี่ยของปลอมก็มีครับก็มีมานานแล้วเพราะฉะนั้นการ หาการดูไงก็ต้องศึกษาก่อนนะครับหรือไม่ก็ต้องเช่าหาจากร้านที่ น่าเชื่อถือแล้วเขามีการรับประกันนะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ของแท้มาติดตัวมันอุ่นใจมากกว่า ดีกว่ามานั่ง ห้าสิบ ห้าสิบ ว่าเออใช่ของแท้หรือไม่แท้นะครับไหนๆเราก็จะ เสียเงินเช่าหาบูชาแล้วเนี่ยก็ต้องดูจากร้านที่ มีชื่อนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆก็ลองดูครับก็ถ้าความคิดเห็นส่วนตัวผมก็ ชอบนะครับรุ่นนี้ถือว่าชอบเลยเพราะว่า ได้คุยกับพี่บางท่านเรื่องของประสบการณ์เขาบอกว่าดีมากๆสำหรับขุนแผนรุ่นนี้นะครับแล้วก็ เป็น ขุนแผนที่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่รวมอยู่ในองค์ขุนแผนเนี่ย มันมันเอ่อลี้ลับมากๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีเราก็จะตอบคำถามตัวเองได้นะครับ ลองดูนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่ามวลสารต่างๆเนี่ยเขามีพี่บางท่านเคยถามว่าเอ๊ะขุนแผน ดินเจ็ดป่าช้าเนี่ยดีหรือไม่ดีก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนเรื่องของ ศพหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่าอาจจะนำดิน ที่มีเขาเรียกว่า มีอาถรรพ์ตรงนั้นเนี่ย มารวมมารวมกันนะครับแล้วก็ทำปลุกเสกเพื่อที่จะ ทำเป็นพระเครื่องนะครับเพราะว่าหลวงพ่อกวยท่านเนี่ย ท่านมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดินต่างๆนะครับตลอดจนมวลสารต่างๆที่จะนำมาเป็นส่วนผสมในการจัดทำพระเครื่องเพื่อให้เกิดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับถือวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยต้องบอกเลยครับทุกคนสามารถที่จะสัมผัสได้ถึง ประสบการณ์ต่างๆนะครับ สามารถขอได้สามารถบอกได้นะครับหลวงพ่อกวยท่าน มีดวงจิตที่สามารถรับรู้ นะครับ ตามคำขอที่ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเนี่ย ระลึกถึงท่าน นะครับยังไงก็ลองดูก่อนแล้วก็ต้องขออนุญาตเจ้าของภาพทุกภาพด้วยนะครับที่นำมาเป็นตัวอย่างให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันคำพูดไหนนะครับที่มันอาจฟังแล้ว ผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับหรือว่าฟังแล้วอาจจะทำให้รู้สึกไม่ดีต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะบางทีทำกัน แบบสดๆเลยเหมือนพูดคุยกับพี่ๆเลยนะครับก็จะพยายามหาวัตถุมงคลที่เป็นของหลวงพ่อกวยครับเผื่อว่า พี่บางท่านมีนะครับหรือว่าเผื่อว่าได้ไปพบเจอก็จะได้มีการเช่าหาบูชาเก็บเอาไว้ครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับสำหรับ การที่เราจะนำมาไว้บูชานะครับบางที หลายท่านก็ยังไม่รู้ว่าเออจะ บูชาหลวงพ่อองค์ไหนติดตัวดีเพื่อที่จะสัมผัสได้ถึงพุทธคุณ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามก็ขอบคุณ นะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ